หากพูดถึงดอกไม้ชาวไต้หวันหลายๆคนมักนึกถึงเถียงเหว่ยหมู่บ้านเล็กๆในเมืองจางฮวาที่ตั้งอยู่ทางภาคกลางของไต้หวัน ประชากรส่วนใหญ่ที่นี่ทำอาชีพเกษตรกรปลูกดอกไม้เป็นหลัก และที่นี่ยังเป็นแหล่งผลิตไม้ดอกไม้ประดับที่หลากหลายและใหญ่ที่สุดในไต้หวัน จนกลายเป็นที่รู้จักในนามบ้านเกิดของดอกไม้ ดอกเยอบิราดอกไม้ที่ให้พลังบวก สื่อถึงความสุขความสนุกสนาน ร่าเริงแจ่มใส มักจะถูกใช้ในหลายโอกาส จึงเป็นหนึ่งในดอกไม้เศรษฐกิจที่ชาวสวนดอกไม้เถียงเหว่ยนิยมปลูกเช่นกัน
非洲菊，你看
เยอบิราเนี่ยนะอย่างต้นเนี้ยอายุมันยังน้อยอยู่พอมันโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้
它是小时候哦，它就是慢慢长大，长大变成这样子。啊，一般像这种粉色的品种，它
ปกติแล้วเนี่ยอย่างดอกสีชมพูเนี่ย
中间有黄黄的时候就可以抽了。
พอมีสีเหลืองขึ้นตรงกลางก็คือเด็ดออกมาได้แล้ว
啊，你握着，然后，
มาจับตรงนี้ไว้ เสร็จแล้วก็
嘿嘿嘿，
ใช่คือมันจะมีมุมหนึ่งนะที่ดึงออกมาได้เลยค่อยๆดึงออกมาจากด้านข้างก็ได้แล้ว
刚好有一个角度，它可以把拔下来，轻轻的，它从旁边就可以拔下来了。
เถ้าแก่ตงเจ้าของฟาร์มดอกเยอบิราพาเราเยี่ยมชมฟาร์ม ซึ่งปกติไม่ได้เปิดให้บุคคลภายนอกเข้า เพราะถือเป็นพื้นที่เพาะปลูก นอกจากนี้ยังพาเราไปทดลองเก็บดอกเยอบิราด้วยตัวเอง และยังได้เล่าวิถีชีวิตของชาวสวนที่นี่ให้เราได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้น
一般他们大概就是
โดยปกติแล้วนะชาวสวนก็จะเริ่มเก็บดอกไม้ตั้งแต่ตอน6โมงเช้าเพราะว่าดอกไม้บางชนิดเนี่ยนะ
早上到6 点6点半就开，因为有的花如果你太热的话，它就会很软，它就不能采，
อากาศร้อนเกินไปต้นมันก็จะอ่อนก็จะเก็บไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพวกเราก็จะพยายามเก็บกลับไปตอนเช้าๆ
所以他们就会尽量就是在早一点来把它采摘回去这样，因为它还要再二次加工，
แล้วก็นำดอกไปใส่เส้นลวดกับหุ้มถุงพลาสติกเพื่อไม่ให้มันหักหรือว่ามันช้ำ
哦，它还要带那个附加加工完，我们再
หลังจากนั้นก็จะแพ็คใส่กล่องแล้วก็ส่งไปขายยังตลาดดอกไม้
拿回来装箱子，哦啊，寄花卉市场这样子，因为彰化它算
เพราะเมืองจางฮวาเนี่ยถือเป็นแหล่งผลิตดอกไม้นะดังนั้นเราจึงมีบริการแบบครบวงจร
花卉的生产地啊，所以我们比较有一条龙的，
ชาวสวนดอกไม้ในพื้นที่ใกล้เคียงบางคนก็จะมาที่เถียนเหว่ยเพื่อส่งดอกไม้ไปยังตลาดต่างๆ
很多外县市，他们有的人还是会跑过来我们田尾寄花这样子，啊，货运再送去各个市场这样子。
สวนดอกไม้เถียงเหว่ยมีพื้นที่เพาะปลูกมากถึง 341 เฮกตาร์ หรือประมาณ 2,131 ไร่ มีร้านขายไม้ดอกไม้ประดับมากกว่า 300 ร้าน ร้านฟงหวางเป็นหนึ่งในร้านดอกไม้ที่ตั้งอยู่ในสวนดอกไม้เถียนเหว่ย เนื่องจากผู้คนมักไม่ค่อยสังเกตป้ายชื่อร้าน ร้านฟงหวางจึงทำป้ายที่มีเอกลักษณ์เด่นชัด เพื่อให้ผู้คนหาร้านของพวกเขาได้ง่ายยิ่งขึ้น
我们店家还有一个特色哈，公路花园
จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของร้านของเราคือสวนดอกไม้เถียนเวยไม่เคยเก็บค่าเข้าชมและยังเปิดให้บริการตลอดทั้งปียกเว้นวันที่มีพายุไต้ฝุ่นเรายินดีต้อนรับทั้งผู้ค้าส่งค้าปลีกแวะมาที่สวนเถียนเวยนอกจากนี้อีกสิ่งหนึ่งที่เราภาคภูมิใจจะไม่มีคอยพูดกับคุณว่ายินดีต้อนรับและไม่มีใครพูดว่าไซโยนาระดังนั้นก็จะไม่มีแรงกดดันในการซื้อบางคนบอกว่าอันนี้บริการไม่ดีแต่ผมคิดว่านี่คือความภาคภูมิใจของเรา
一整年都不用门票，而且全年除了台风天啊，全年每一天我们都会开，欢迎所有的算是批发也好游客也好，都来公路花园。第二个公路花园的骄傲就是来公路花园，没有人会跟你讲欢迎光临，那走了也不会有人跟你讲撒尤那拉，不会有购买的压力。有人讲服务不好，但我觉得这是我们的骄傲哈。
เท่าแก่ฉีเป็นทายาทรุ่นที่ 2 ของร้านดอกไม้ฟ่งหวงพ่อของเขาก็เป็นเกษตรกรผู้ปลูกดอกไม้เหมือนกัน
好，到季节到的时候就结了很多的芒，那这些芒果呢，也不见得是我们在吃的哈。
เท่าแก่ฉีพาเราเยี่ยมชมและแนะนำดอกไม้ใบหญ้า
跳舞女郎很多人知道她的名字，但不知道为什么叫跳舞。
ในสวนดอกไม้ฟ่งหวงอย่างกระตือรือร้น
跳舞的鞋子一样，
และนั่นทำให้เราได้เห็นประกายแห่งความภาคภูมิใจในชุมชนของตนเอง
我们在穿的跳舞的鞋子。公路花园比较不一样，就是你到任何展区，哦，好漂亮。我们在经营的过程里面，我们
ผ่านดวงตาของคนในพื้นที่
ในช่วงที่มีการจัดการดูแลร้านเราได้รวบรวม4 คำถามที่ลูกค้าถามบ่อยคำถามแรกจะถามว่าดอกอะไร
收集了所有的客人4个问题。第一个问题一定问什么花？第二个问题多少钱？
คำถามที่ 2ราคาเท่าไหร่คำถามที่ 3จะปลูกอย่างไร
第三个问题怎么种？第四个问题就是买多了有没有便宜一点？
คำถามที่ 4ถ้าซื้อเยอะจะลดได้ไหม เขียนไว้บนนี้กลายเป็นป้ายแนะนำดอกไม้ทำให้ผู้คนมาที่เถียนเว่ยไม่ใช่เพียงแค่การชมนกชมไม้เท่านั้นแต่ยังได้ความรู้เกี่ยวกับดอกไม้พืชพันธุ์ต่างๆกลับไปด้วย
<laughs> 我们就加了这一个所谓的导览词哈，让人家来田尾不再说就是走马看花哈，可以更深一层的认识我们的这一些花花草草的奥妙。那我们在这个地方呢，除了这个以外，我们最特殊的要介绍的
และสิ่งที่พิเศษที่สุดที่เราอยากจะแนะนำในที่แห่งนี้ก็คือต้นเคราฤาษี
是来自泰国的原装进口的我们的
ที่นำเข้าจากประเทศไทยความพิเศษของต้นเคราฤาษีคือเป็นพืชที่ไม่มีรากไม่จำเป็นต้องปลูกลงดินมีความฟูยืดหยุ่นในอดีตมักนำมาใช้ห่อพวกเครื่องลายคามและของมีค่าเพราะมันมีคุณสมบัติดูดซับแรงกระแทกปัจจุบันประเทศไทยได้เปลี่ยนสิ่งนี้เป็นสินค้าและเราก็นำเข้ามาทั้งต้นเลย
是没有根不用种在土里，它是有一点像蓬蓬球，有一点弹性哈。早期这个是运送瓷器啦、贵重物品的一个避震效果。那现在呢，泰国竟然把这个呢变成商品，我们就整个原装进口。然后现在我们再看一下我们来自泰国的品种，台湾生产
เรามาดูอีกสิ่งหนึ่งที่นำเข้าพันธุ์จากไทยแต่ปลูกในไต้หวันทั้งแผงนี้เราเรียกว่าน้ำตกกล้วยไม้
一整片这个我们叫瀑兰，哦，真的名字叫慈母兰哈。
ที่จริงมันคือกล้วยไม้สกุลหวาย ออกดอกในช่วงฤดูใบไม้ผลิและเมื่อฤดูหนาวใบจะร่วงหล่น
春天到的时候，花苞会出来；那冬天的时候呢，它叶子会掉光，
พอใบร่วงหล่นทั้งหมดดอกไม้จะบานมาอีกครั้งและแตกใบหมุนเวียนเป็นวงจรแบบนี้
那掉光了以后呢，开花，花开完以后就长叶子，哦，每一年这样循环哈。
พอพูดถึงดอกกล้วยไม้หนึ่งในร้านที่พลาดไม่ได้คือร้านมิกิออคิดร้านกล้วยไม้ชื่อดังที่เถียงเว่ยก่อตั้งมานานกว่า 30 ปี มุ่งเน้นการเพาะพันธุ์และพัฒนากล้วยไม้เป็นหลัก เพาะพันธุ์กล้วยไม้มากกว่า 2,000 สายพันธุ์ ผลผลิตต่อปีมากกว่า 1 ล้านต้น จำหน่ายทั้งปลีกและส่ง นอกจากนี้ยังส่งออกไปยัง 30 กว่าประเทศทั่วโลก ซึ่งรวมถึงประเทศไทยด้วย และโซนนี้ก็เป็นโซนดอกกล้วยไม้ของร้านมิกิออคิด ตรงนี้จะมีดอกกล้วยไม้หลากหลายสายพันธุ์ แต่สายพันธุ์หลักๆ จะเป็นกล้วยไม้ตระกูลผีเสื้อ ซึ่งตระกูลผีเสื้อที่เห็นส่วนใหญ่จะหน้าตาเป็นแบบนี้ ใบจะเรียบๆ แต่ความพิเศษของร้านมิกิออคิดเป็นกล้วยไม้ที่ทางร้านดัดแปลงพันธุกรรมเอง จะสังเกตเห็นว่าใบมีรอยหยัก ไม่เหมือนกล้วยไม้ผีเสื้อพันธุ์อื่นๆ เป็น signature ของที่นี่ โดยเขามีสโลแกนว่า真奇趣味แปลว่าแปลกใหม่ มีความสนุกสนาน สีสันสดใส เป็นหนึ่งในกล้วยไม้ดังของที่นี่ ที่ทุกคนจะซื้อกลับบ้าน
我们以前就是
เมื่อก่อนพวกเราไม่ได้ปลูกไม้ดอกไม้ประดับแบบนี้หรอกแต่ว่าจะปลูกพืชเศรษฐกิจมากกว่า
不是花花草草，就是比较多的经济作物，像是我们的水果，
อย่างเช่นพวกผลไม้เอ่ยต้นกล้าผลไม้ต่างๆก็ค่อนข้างจะเยอะ
水果种苗就是蛮多的。还有就是
แล้วก็ยังมีดอกไม้หรือต้นไม้พื้นเมืองไม่ว่าจะเป็นต้นหอมหมื่นลี้
比较一些传统的花木啦，像桂花啦，像
หรือว่าต้นโกสน
变叶木这种比较传统，
แล้วมันก็ค่อยๆพัฒนาทำให้เถียนเหวยนั้นกลายเป็นศูนย์กลางของการขายดอกไม้และก็พืชสวนของไต้หวัน
然后慢慢慢慢演变成田尾就是台湾的
แล้วก็ยังได้นำเข้าดอกไม้พันธุ์ต่างๆ
花卉园艺批发中心，
ตอนนี้เนี่ยเราก็มีพันธุ์พืชที่เพาะปลูกน่าจะมากกว่า
也引进了很多的品种。现在的
10,000 พันธุ์แล้ว
我们植栽的品种哦，可能上万种以上。
คุณเหลียวฮั่นชิง ผู้ซึ่งเป็นนายกสมาคมสวนดอกไม้เถียงเหวยและยังเป็นเกษตรกรท้องถิ่น ได้แนะนำบ้านเกิดของเขาให้พวกเราอย่างกระตือรือร้น พันธกิจหลักของทางสมาคม ก็คือการให้คำปรึกษา เปิดหลักสูตรหรือจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์อย่างสม่ำเสมอ เพื่อยกระดับความงามในการจัดตกแต่งสวนของร้านค้า ยกระดับความเป็นมืออาชีพ นายกสมาคมเผยว่า เมื่อร้านดอกไม้ทุกร้านถูกยกระดับขึ้นมา จึงจะช่วยให้สเกลของสวนดอกไม้เถียงเหวยเติบโตขึ้น
早期真的做这个行业，有时候连娶某的，
ในยุคแรกๆของการทำอาชีพนี้แค่จะหาคนมาแต่งงานด้วยก็ยังยาก
都有问题，因为大家认为这个行业真的比较
เพราะใครๆก็คิดว่าอาชีพนี้ลำบากไหนต้องตากแดดอีกประเด็นสำคัญอยู่ที่รายได้ต่างหากแต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา
辛苦，又晒太阳，又要重点是的收益怎么样但是这几年经过我们田尾
หลังจากที่เถียนเว่ยมุ่งมั่นด้านอุตสาหกรรมดอกไม้และเราก็มีผู้บริโภคที่พึ่งพาดอกไม้
对花的产业，还有消费者对花的一种依赖，以前是买这个花是有钱人
ในอดีตดอกไม้เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยที่คนร่ำรวยซื้อแต่ตลอด
消费，
3 ปีที่ผ่านมาช่วงที่เกิดโรคโควิด -19 พวกเราได้พิสูจน์สิ่งหนึ่งนั่นก็คือดอกไม้ตัดไม่ขาดไปจากชีวิตของเรา
然后透过这个疫情这3 年，我们证明了一件事：花离不开我们。再主要就是疫情那3年，
ในช่วง 3 ปีของการเกิดโรคระบาดเราปลูกอะไรก็ขายอะไรส่วนปัญหาการขาดแคลนแรงงานเถียนเว่ยค่อนข้างโอเค
我们是种什么卖什么。那我们刚刚讲的缺工问题，公务花园很
เพราะ
OK 的，就是
ทายาทรุ่นที่ 2 รุ่นที่
第二代会
3 กลับมาช่วยพวกเราจึงมีคนสืบทอดต่อ
第三代也会跟着回来。所以呢，我也有传承的人。
ในช่วงสถานการณ์โควิดที่หลายธุรกิจได้รับผลกระทบอย่างหนัก แต่ธุรกิจไม้ดอกไม้ประดับในหลายประเทศกลับเบ่งบานสวนทาง ธุรกิจร้านดอกไม้ที่เถียงเหว่ยก็เช่นกัน และนั่นเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ส่งผลให้คนหนุ่มสาวเลือกกลับมารับช่วงต่อธุรกิจครอบครัว
เ 农业嘛，只要赚到钱，大家都会回来啊。如果没有赚到钱，大家还是会往外
เกษตรกรรมนะ <laughs> ทำเงินได้คนก็กลับมาแต่ถ้าเงินมันไม่เยอะพอเนี่ยคนก็เลือกออกไปทำงานข้างนอก
啊。因为田尾算是那个高经济作物
เพราะเถียนเหว่ยเนี่ยปลูกดอกไม้ประดับราคาสูงส่วนใหญ่ก็สืบทอดมาจากรุ่นก่อนๆแหละและทุกคนก็กลับมารับช่วงต่อ
专产植物嘛，大概都是老就是传下来，大家也是还蛮多。
ก็ถือว่ากลับมาเยอะเหมือนกันนะ
为什么田尾哈
ทำไมคนหนุ่มสาวที่เถียนเหว่ยเกือบ 80% จึงเข้ามารับช่วงต่อก็เพราะว่าเถียนเหว่ยใช้ชีวิตอย่างสุขสบายและมีเงินสดเนี่ยหมุนเวียนอยู่เป็นจำนวนมาก
几乎年轻人都有80%的来接班？因为在田尾很好生活，因为金流量大啊。大部分现在哈，因为
คนที่เถียนเหว่ยมีทั้งนักธุรกิจชาวสวน
田尾都是生意人、农民、生意人，他最主要有一个
โดยจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือ
最大的亮点，就是大部分都是
ส่วนใหญ่ก็จะสืบทอดกิจการของรุ่นปู่ย่าตายายหรือว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่
继承他祖辈或是父亲的事业，
เพราะพวกเขาสัมผัสสิ่งนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
再来去发，因为他从小就耳濡目染。
แต่ทำไมในตอนนี้พวกเขาถึงพัฒนาให้เกิดเป็นความหลากหลาย
但是他们现在为什么会发展
ได้มากมายทีเดียว
变成这么多样性？
ก็เพราะว่าพวกเขาหวังว่าพวกเขาจะสามารถพัฒนาการท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวที่มาจากข้างนอกเห็นความพิเศษที่ไม่เหมือนกับใครของเถียนเหว่ยนั่นเอง
他们希望说，他们可以发展观光，让外面的游客看到田尾不一样的地方。
我是这间店的
ร้านของเรานะครับเน้นการจัดสวนในธีมไม้อวบน้ำเป็นหลักแล้วก็เปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้าชมได้นะครับที่นี่นะครับเราแบ่งเป็นพื้นที่ขายแล้วก็พื้นที่จัดสวนอย่างที่ทุกคนเห็นครับ
老板，我叫施这间店主要是以多肉为主题，再去做造景跟开大家来参观。而我们这边有分贩卖区跟像是大家看到的造景区。
เราใช้ไม้อวบน้ำในการจัดสวนเป็นหลัก
我们主要是以多肉为造景，所以让
ผู้คนเนี่ยจึงไม่เพียงมาที่นี่เพื่อซื้อของเท่านั้นนะครับแต่ก็ยังสามารถมาชมพื้นที่จัดสวนเพื่อให้พวกเขาเนี่ยเกิดไอเดียของตัวเองทีนี้พอมีไอเดียแล้วนะครับ
客人不止来买东西，也可以来这边看一些展品，然后让他们有一些自己的概念、自己的想法，然后再买
ก็จะซื้อไม้อวบน้ำของเราเนี่ยกลับไปลองจัดเอง
我们的多肉回去做搭配。
คุณสือปิ่งเหลียงเป็นทายาทรุ่นที่2ของร้านตัวเจ้าเฮาเฮาใหม่ แปลว่าไม้อวบน้ำซื้อสนุก ปลูกและจำหน่ายไม้อวบน้ำเป็นหลัก โดยทางร้านมีพันไม้อวบน้ำมากกว่า100ชนิด ส่วนใหญ่คนที่เลี้ยงไม้อวบน้ำเขาชื่นชมส่วนไหนของไม้อวบน้ำคะ
ส่วนแรกเลยนะครับก็คือสี ส่วนที่2ก็คือรูปร่างของใบ บางใบเนี่ยก็บาง บางใบเนี่ยก็หนา บางครั้งนะครับคนที่เลี้ยงเนี่ยก็จะดูที่สายพันธุ์ บางคนก็จะเลือกเลี้ยงหลายๆสายพันธุ์ไว้ชื่นชม ดังนั้นเวลาลูกค้ามาที่เนี่ยนะครับ เขาก็จะเกิดไอเดียของตัวเอง แล้วก็กลับไปตกแต่งสวนของตัวเองครับ
แล้วพอมาเห็นไม้อวบน้ำเยอะมากชอบหมดเลย แต่ไม่รู้จะเลือกเลี้ยงจากอันไหนก่อนค่ะ
ก็เลือกสายพันธุ์ที่ตัวเองชอบอะครับ
挑自己喜欢的。
แต่ตะกี้คุณบอกว่าต้นอุ้มติงหมีเลี้ยงยากฉันก็
ไม่
อ้าว
ผมจะไม่บอกลูกค้าว่าเลี้ยงยากผมจะบอกว่าอันเนี้ยน่ารักคุณก็ลองซื้อกลับไปเลี้ยงดู
อ๋อที่ขายดีเพราะว่าคุณเชียร์ใช่ไหม
ไม่คือมันน่ารักจริงๆพวกเราก็ต้องพูดในด้านดีให้ลูกค้าฟังใช่ไหมอ่ะ
那一方面跟客人讲嘛，对不对？
อารมณ์ขันและเสน่ห์ส่วนตัวของเถ้าแก่มักสร้างความประทับใจให้แก่ลูกค้าได้เป็นอย่างมาก ร้านไม้อวบน้ำยังเต็มไปด้วยสัตว์เลี้ยงน่ารักมากมาย มีสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์ตัวหนึ่งที่น่ารักมาก ชื่อน้องโมจิ มีเต่า5ตัว มีน้องเม่น กิ้งก่า และแมวอีก1ตัว
เพราะผมเนี่ยนะครับเจอปัญหาอย่างหนึ่งครับคือพ่อแม่เนี่ยมาดูพืชส่วนเด็กๆที่มาด้วยเนี่ยก็จะดื้อ
客人因为我发现到一个问题，就是爸爸妈妈来看植物，
ผมก็เลยพาพวกเขาเนี่ยไปดูสัตว์ต่างๆครับ
小朋友会吵，所以我就
เด็กๆดูสัตว์ส่วนพ่อแม่ก็ดูต้นไม้ผมมันลงตัวดีนะครับ
他们看动物，爸爸妈妈看，是这样的概念，对。
อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 
主要是因为爸爸妈妈
หลักๆแล้วนะครับก็เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยวางรากฐานไว้แล้วนะครับ
就是有帮我们打地，因为听很多
พอได้ยินผู้ใหญ่หลายคนบอกว่า
长辈在分享说，
เรียนจบแล้วจะไปทำงานข้างนอกหรือว่าจะกลับมารับช่วงต่อกิจการของคุณพ่อคุณแม่พวกเขาเนี่ยก็มักจะแนะนำนะครับว่าให้กลับมารับช่วงต่อกิจการของครอบครัว
毕业之后你要去外面找工作，还是回来家里接爸爸的妈妈的事业，他们会比较建议说回来接家里事业，因为爸爸妈妈有基础，
เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยมีพื้นฐานอยู่แล้วเราก็แค่ต้องตั้งใจให้มากขึ้น
只要比较认真一点，就会比较
แล้วมันก็จะเติบโตได้เร็ว
成长比较快，对，主要是这样。
แต่แน่นอนว่าคนหนุ่มสาวที่มาดูแลกิจการต่อที่บ้านย่อมต้องเผชิญกับความท้าทายในการสร้างความน่าเชื่อถือไม่มากก็น้อย
仙人掌的话，我们就不会摘。第一个与客人应对，因为
อย่างแรกเลยนะครับก็คือการตอบโต้กับลูกค้าครับไม่ว่าจะเป็นการเจรจาเสนอราคาหรือว่าตอนสั่งของ
你跟客人在沟通，或者是报价，或者是采购的时候，
ก็ต้องเรียนรู้วิธีการพูดนะครับ
你要懂得第一个怎么问，第二个就是
อย่างที่สองนะก็อย่าให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่า
不能太让客人觉得说，
เราเป็นเด็กพูดจาโผงผางก้าวร้าว
哎，你这个少年仔怎么会讲话这么冲？
เราต้องดูมีวุฒิภาวะมั่นคง
你要很平稳，对，不能说
อย่าไปคิดว่ามีพ่อแม่คอยหนุน
我家里爸爸妈妈，对你就可以讲话，就是
แล้วเราเนี่ยจะพูดอะไรโผงผางก็ได้
可以比较直接，就是要
สิ่งสำคัญก็คือ เราจะต้องนิ่งต้องรู้จักการวางตัว
很稳很稳的，主要是心理啊，对。
นอกจากหน้าร้านแล้วร้านไม้อวบน้ำยังจำหน่ายสินค้าผ่านออนไลน์ด้วยสะท้อนให้เห็นรูปแบบการดำเนินธุรกิจที่เปลี่ยนไปโดยคนรุ่นใหม่
爸爸妈妈他们最主要就是做，
วิธีของพ่อกับแม่นะครับก็คือให้ลูกค้าเนี่ยมาหาเราที่ร้านครับ
是让客人来我们店，我的做法是想要，
แต่สิ่งที่ผมทำเนี่ยก็คือเน้นการโปรโมทออกไป
推广出去，让更多人
ทำให้คนเนี่ยได้รู้จักเรามากขึ้น
知道，所以我是往网络这方面去
โดยผมเนี่ยโปรโมทบนอินเทอร์เน็ตครับให้คนภายนอกเนี่ยได้รู้จักสินค้าของเราและพวกเขาเนี่ยก็จะมาหาเราที่ร้านเอง
推，所以我主要是把我的东西推出去给外面的人知道，然后让那些人再回来。
所以这是我们公路花园算是
สิ่งนี้นับเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเถียนเหวยเพราะจนทุกวันนี้คนหนุ่มสาวในชุมชนของเรายังอยู่
一个骄傲，因为我们的年轻人到现在都留住了，尤其那3 年的疫情，
โดยเฉพาะช่วง 3 ปีแห่งโรคระบาด คนหนุ่มสาวช่วยให้พืชป่าฝนเขตร้อนไม้อวบน้ำบูมขึ้นมา
那年轻人，我们的什么热带雨林啊，多肉植物炒翻天，我们才知道一件事：
เราจึงรู้อย่างหนึ่งว่า คนหนุ่มสาวนี่แหละเก่งจริงๆ
年轻人才厉害，
คนแก่ไม่เก่ง
老的不厉害哈。这是我们的产业的一个骄傲。
นี่คือความภาคภูมิใจในวงการของเรา
进到田尾，
พอมาถึงเถียนเหวยเราก็จะสัมผัสได้ถึงสวนดอกไม้ที่สวยงาม
它就是已经是一个非常美丽的花园。
สิ่งที่พวกเรากำลังผลักดันในตอนนี้ก็คือ
而我们现在在推的是什么？
ทำให้เถียนเหวยเป็นฤดูดอกไม้ในทุกๆวัน
田尾天天是花季。
เราหวังว่าเถียนเหวยจะกลายเป็นนิทรรศการแสดงดอกไม้ของท้องถิ่นในไต้หวันคุณลองนึกดูสิว่า
我们希望台湾的在地花朵能在田尾呈现。来到田尾，
หลังจากที่คุณกลับจากการมาชมเถียนเหวยแล้ว1 สัปดาห์เนี่ยหลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนไปดอกไม้ที่นี่ก็อาจจะไม่เหมือนเดิมแล้ว
差不多一个礼拜之后，花卉它是不大一样，因为随着季节的变化，
เพราะดอกไม้จะเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาล
它们随着季节的变化，有每一个季节的特色，
เมื่อเที่ยวฤดูไหนก็จะเห็นดอกไม้ประจำฤดูกาลนั้นๆ
每一个季节。
ตัวอย่างเช่นต้นกระบองเพชรหางลิงเหล่านี้เถ้าแก่ฉีบอกกับพวกเราว่าเมื่อเราใส่ไอเดียลงไปจัดตกแต่งสักหน่อยสิ่งนี้จะเรียกว่านิทรรศการแต่เมื่อแขวนป้ายราคาขึ้นไปมันก็กลายเป็นสินค้าและนี่คือสิ่งที่เถียงเหวยทำเปลี่ยนสวนดอกไม้ให้กลายเป็นพื้นที่จัดแสดงนิทรรศการ นายกสมาคมสวนดอกไม้เถียงเหวยบอกว่าเถียงเหวยมีสิ่งที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งนั่นก็คือความช่วยเหลือเกื้อกูลกันระหว่างเพื่อนร่วมอาชีพไม่ใช่ความหวาดระแวงต่อคนอาชีพเดียวกัน
其实成长最快是
อันที่จริงวิธีการเติบโตที่รวดเร็วที่สุดคือการเลียนแบบ
模仿。哦，原来某某人你这一招很厉害，我学起来。
อ๋อที่แท้คุณใช้วิธีนี้มันเยี่ยมมากผมก็เรียนรู้ไวส่วนผมใช้วิธีนี้มันเจ๋งมากคุณก็เรียนรู้จักผมไปพอเป็นแบบนี้มันก็จะมีโอกาสพัฒนาได้ไกลจากนั้นสวนดอกไม้ทั้งสวนก็จะเกิดการแข่งขันเชิงบวกการแข่งขันเชิงบวกช่วยให้สวนดอกไม้น่าเที่ยวดังนั้นผู้คนก็จะมาปั่นจักรยาน4 ล้อพาทั้งครอบครัวมาเที่ยวที่สวนเถียนเหวย
那我这一招很厉害，你把我学起来。那这一个变成一个很大的一个进步空间。那整个公路花园就变成一种良性的竞争。那良性竞争造就整个公路花园的一个旅游氛围。那所以呢，很多人骑着那个所谓的协力车，4个人居家都会来公路花园这个地方玩。
ผมรู้สึกว่าเถียนเว่ยเนี่ยดีมากนะครับเพราะทุกคนที่เนี่ยทำอุตสาหกรรมที่มันเกี่ยวข้องกัน
因为我觉得很好，因为大家都是做相关的产业，所以他们的互动性
ดังนั้นนะครับเราก็จะมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันเนี่ยสูงมาก
是很高的。就像左邻右舍看到都会打招呼，就是蛮有亲切程度。然后不懂的问题
อย่างบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยก็จะ ทักทายกันตลอดนะครับ
都可以去问他们，
มันก็จะมีแต่ความรู้สึกที่อบอุ่นแล้วถ้าตรงไหนเราไม่เข้าใจเนี่ยก็สามารถไปถามพวกเขาได้
所以都会给予很棒的感觉，就是大家的比如说
พวกเขาก็จะให้คำตอบที่ดีเยี่ยมมากๆเลยครับ
资源好，然后你要去。
พวกเราหวังว่าการบำบัดด้วยธรรมชาติสีเขียวจะช่วยจิตใจของทุกคนนั้นเบิกบานและสงบเมื่อคุณอารมณ์ไม่ดีหรือตอนที่รู้สึกหงุดหงิดเมื่อคุณได้มองดูต้นไม้ดอกไม้จิตใจของคุณเนี่ยก็อาจจะสงบลงมันมีส่วนช่วยเยียวยาจิตใจได้อย่างดีทีเดียว
เปลี่ยนสวนเถียงเหวยจากหมู่บ้านดอกไม้ให้กลายเป็นเมืองหลวงแห่งดอกไม้คือเป้าหมายของคนเถียงเหวยการเดินทางในครั้งนี้ไม่เพียงทำให้เราได้สัมผัสกับท้องถิ่นไต้หวันมากยิ่งขึ้นแต่ยังรับรู้ว่าการที่พื้นที่แห่งหนึ่งจะพัฒนาได้มักมาจากความพยายามของทุกบทบาทในชุมชนวันหยุดนี้ถ้าใครว่างๆอย่าลืมลองแวะไปชมดอกไม้ที่สวนเถียงเหวยที่นอกจากจะได้ดอกไม้ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปแล้วคุณยังจะได้พบกับความน่ารักและเป็นกันเองของผู้คนในเมืองหลวงแห่งดอกไม้แห่งนี้อย่างแน่นอน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
好，定住，定住，然后摆个 pose，然后再往后，对对对。然后定住，摆个 pose，再往后。
应该没有尿吧？他没有东西可以抓。
他真的尿尿吗？
他在大便，他大便，他大便，大便，吓死人！